แม่ฉันนั้นอารมณ์ไม่ดีตั้งแต่เช้า เช้าจรดเย็น
ไม่ได้อารมณ์ไม่ดีสักหน่อย
นมก็แบนแบนยังมาทำหน้ามูทู่อีก
お前はもう死んでいる。何？王は匠できぜぶ。
ที่ใช้บ่อยที่สุดก็คงจะเป็นไอ้เจ้านี่ละครับ ถึงตัวผมจะเล็กลง แต่ว่าสมองยังเป็นของยอดนักสืบคนเดิม ความจริงจะมีอย่างเดียวเท่านั้น ถึงแม้ตัวจะหดเล็กลง แต่สมองยังคงเดิม เป็นยอดนักสืบสุดฉลาด ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น